สวัสดีครับ ห้าร้อยสามสิบสอง วันสงครามยูเครน อาการของรัสเซียในตอนนี้เหมือนกับฟัดกับเฟียดไม่ได้ดั่งใจ เป็นใครก็ต้องก้มกุมขมับ เพราะว่าผิดแผนมาไกลมาก ตอนนี้รัสเซียแค่จำเป็นต้องตามน้ำกัดฟันสู้ เพราะว่ามันถอยนี้ไม่ได้แล้ว วิธีมองสงครามยูเครนเอาจริงก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยทำให้มันซับซ้อนเอง มีการใช้ศัพท์ที่ดูมีความรู้ แต่ว่ามันเข้าใจยากหรือว่าไม่เข้าใจเลยนะครับ เช่นภูมิรัฐศาสตร์ฉากทัศน์ของสงคราม พูดให้มันยากนี้ไว้ก่อน ถ้าจะให้มาอธิบายง่ายๆ รัสเซียบุกยูเครนหวังยึดดินแดน อันนี้มันง่ายเกินไปนะครับ มันต้องมีกลิ่นอายของวิชาการบ้าง บูรณภาพแห่งดินแดน สุดท้ายก็ไปโทษ NATO ว่า NATO เนี่ยขยายอิทธิพลนะครับ รัสเซียกลัวจะต้องมาบุกยูเครน สรุป NATO ผิด NATO ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองจากอันธพาล NATO ผิดนะครับ และประเทศต่างๆไปเข้ากับ NATO ก็เพื่อความปลอดภัยจากอันธพาล ประเทศเหล่านั้นก็ผิด ประเทศที่ถูกคือเบลารุสนะครับ ที่ยอมให้อันธพาลเนี่ยควบคุม เอาเปรียบนี้ทุกเรื่อง อยู่แบบไม่ไปหน้ามาหลัง นี่คือประเทศตัวอย่างในอุดมคติของรัสเซีย เพราะว่ามันง่ายในการควบคุมนะครับ แน่นอนว่าสงครามยูเครนก็ยังไม่จบ แต่ว่ารัสเซียเนี่ยมีการเขียนบทเรียน เขียนตำราประวัติศาสตร์ใหม่ ก็เพื่อมาสอนนักเรียนแล้วนะครับ รูปแบบก็ไม่ต่างจากยุคคอมมิวนิสต์ ยกย่องเชิดชูกันเอง ฝ่ายตรงข้ามนี้ผิดหมด ตัวเองถูกทุกอย่างดีทุกอย่าง มันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรนะครับ ตอนนี้รัสเซียหวังจะกล่อมบรรดาเยาวชน ให้มาสนับสนุนรัสเซียทำสงครามในยูเครน เรียกว่าล้างสมองก็ว่าได้ เพราะว่าบรรดาเด็กเหล่านี้นะครับ ได้เรียนบทเรียนก็จะเกิดอารมณ์ร่วม รัฐบาลรัสเซียก็ชักจูงนี้ได้ง่าย นอกจากนั้นแล้วนะครับ รัสเซียก็ยังโฆษณาไปยังประเทศพันธมิตร ก็เพื่อรับสมัครทหารอาสา แม้ว่าเราจะดูว่ามันเป็นลูกไม้แบบตื้นๆ แต่ว่าในทางจิตวิทยาแล้วนะครับ มันมีโอกาสได้ผล เพราะว่าการได้รับข้อมูลข้างเดียวเยอะๆเนี่ย มนุษย์ก็มีโอกาสคล้อยตามได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นบรรดาประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะควบคุมสื่อ เพราะว่ากลัวประชาชนนี้รับข้อมูลจากหลายทาง มันจะควบคุมได้ยากขึ้นนะครับ และบรรดาคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ค่อยส่งเสริมการศึกษานี่มากนัก เพราะว่ามันจะควบคุมได้ยาก ห้าร้อยสามสิบสอง วันสงครามยูเครนนี่เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้รัสเซียก็มีการโจมตีพลเรือนนี่มากขึ้น เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่มันง่ายนะครับ ในขณะเดียวกันยูเครนก็มีการโจมตีรัสเซียนี่มากขึ้น กดดันรัสเซียนี่ไม่ใช่น้อย ความน่าสนใจนี่มันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่กองเชียร์รัสเซียนี่บอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่กล้าส่งรถถัง Abrams มาให้กับยูเครน เพราะว่ากลัวรัสเซีย อันนี้จากข้อมูลจาก ซี เอ็น เอ็น นี่รายงานว่าสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการส่งรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Abrams ชุดแรกเนี่ยไปยังยูเครนแล้วนะครับ หลังจากที่ได้รับการอนุมัติในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่ารถถัง Abrams จะไปถึงยูเครนในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง ก็คือต้นฤดูหนาวของบ้านเรานะครับ ก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว เพราะว่ารถถัง Abrams เนี่ยต้องไปพักอยู่ในยุโรปก่อนน่าจะเป็นเยอรมันนะครับ ก็เพื่อวางแผนส่งเข้ายูเครนนี่อีกครั้ง ต้องยอมรับว่าเส้นทางการส่งอาวุธให้กับยูเครนเนี่ยมีหลายเส้นทางมากนะครับ รัสเซียก็ปวดหัวก็ไม่รู้ว่าจะสกัดได้อย่างไร ขนาดระบบป้องกันชุดใหญ่ก็ยังส่งเข้ายูเครนได้ ไม่ต้องนับอาวุธชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่รัสเซียนี้บอกว่าสามารถสกัดทำลายอาวุธตะวันตกทุกอย่างที่ส่งให้กับยูเครนได้นั้นไม่เป็นความจริงนะครับ ถามว่ารถถัง Abrams เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนเกมได้ไหม อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่ารถถัง Abrams ไม่ใช่อมตะนะครับ มันเป็นแค่รถถัง มันมีโอกาสถูกทำลายได้อยู่แล้ว แต่ว่าการส่งรถถังเข้าไปเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการเข้ายึดพื้นที่ เราจะเห็นว่าช่วงนี้ยูเครนนี้ชะลอการโต้กลับ เพราะว่ามีการปรับแผนนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากแผนการใช้รถถังยานเกราะโต้กลับเนี่ยมันไม่ได้ผลมันเสี่ยงเกินไป หรือว่ามีจำนวนรถถังน้อยเกินไปนะครับ ต้องส่งรถถังเข้ามาเพิ่ม รถถัง Abrams ที่ยูเครนจะได้เนี่ยเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง รุ่นเก่า เรื่องนี้ทางกองเชียร์รัสเซียนี่บอกว่าทำไมไม่ส่งรถถังรุ่นใหม่มา ก็ดูสภาพของรัสเซียก่อนนะครับ ไปขุดรถถังเก่านี่มาใช้ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ใหม่กว่าเยอะ ซึ่งสหรัฐอเมริกาประเมินแล้วนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็น่าจะพอ ก่อนที่รถถัง Abrams จะไปโปแลนด์ก็เพื่อส่งมอบให้กับยูเครน Abrams จะไปเยอรมันก่อนนะครับ ก็เพื่อปรับปรุงขั้นตอนสุดท้าย และยูเครนจะได้ Abrams ในเดือนกันยายน มีข้อมูลว่ารอบแรกยูเครนจะได้ Abrams ใน หกถึงแปด คันก่อนนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาอนุมัติมาให้ทั้งหมดนี้ สามสิบเอ็ด คัน ซึ่งยูเครนต้องใช้เวลาฝึกนี่ สิบ สัปดาห์ในการใช้งานรถถัง Abrams รถถัง Abrams ที่ยูเครนจะได้นะครับ จะมีการถอดเกราะยูเรเนียมออก แล้วก็อาจจะใส่เกราะปฏิกิริยานี้เข้าไปแทน ความสามารถของรถถัง Abrams ที่เหนือกว่ารถถังรัสเซียคือการยิง อำนาจการยิง ความแม่นยำ ยูเครนต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้ มันสู้ ที เก้าสิบ เอ็ม นี้ได้อยู่แล้วนะครับ เอาจริง ที เก้าสิบ เอ็ม ของรัสเซียเนี่ยก็แทบไม่มีบทบาทอะไร นอกจากเครื่องบินรัสเซียที่ล้มเหลวในสงครามยูเครนแล้ว รถถังรัสเซียก็เรียกว่าล้มเหลวได้เหมือนกันนะครับ โดนขีปนาวุธต่อต้านรถถังนี้แบบอ่วมแบบกระจุยกระจาย การได้ Abrams มาอาจไม่ถึงขั้นเปลี่ยนเกมให้กับยูเครน แต่มันจะไปเสริมยุทธวิธีให้กับยูเครนให้มีทางเลือกที่มากขึ้นนะครับ นอกจากรถถัง Abrams แล้วยูเครนก็ยังจะได้รถถังเลปเพิร์ดหนึ่งจากเบลเยียม อันนี้เป็นการซื้อต่อจากเบลเยียมจากประเทศในยุโรปเอง ตัวเลขก็คือ ห้าสิบ คันนะครับ ไม่เปิดเผยราคา ถ้าเราสังเกตเนี่ยยูเครนปรับแผนรอไม่รีบโต้กลับ เรื่องนี้ถูกคาดการณ์นี้ไว้แล้วโดยแอดมินเองนะครับ คาดการณ์ว่าการโต้กลับของยูเครนเนี่ยจะไม่รวดเร็วอย่างที่หวัง และถ้าเป็นไปแบบนี้หน้าหนาวมาอีกครั้งแน่และดินก็จะเป็นโคลนต้องรอฤดูใบไม้ผลินี้อีกรอบเป็นแน่แท้และถึงหน้าหนาวทีไรนะครับกองเชียร์รัสเซียก็เริ่มมีความหวังเพราะว่ามีความเชื่อว่ารัสเซียนี่รบเก่งในหน้าหนาวหน้าหนาวที่จะมาถึงนี้เป็นหน้าหนาวรอบที่สามแล้วนะครับเราต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรจะมีคนมาวิเคราะห์ว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามให้ถึงหน้าหนาวอีกครั้งนี้หรือไม่ส่วนตัวแอดมินเชื่อว่ารถถัง Abrams รถถังเลปเพิร์ดไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกมนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมไม่ได้มีความได้เปรียบมากแต่ว่ามันจะไปสร้างความกดดันให้กับรัสเซียแอดมินก็ยังคิดว่าเครื่องบินรบคือตัวเปลี่ยนเกมและเอาจริงยูเครนเนี่ยก็ต้องการเครื่องบินมากกว่ารถถังนะครับแต่ว่ามันก็ยากกว่าในการอนุมัติในตอนนี้ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นายเพิ่มขึ้น แปดร้อยยี่สิบ นายวันนี้อยู่ในระดับสูงมากนะครับรถถัง สี่พันสองร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้น แปด ยานเกราะ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ เพิ่มขึ้น สิบสอง ปืนใหญ่ ห้าพันสิบสาม เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด จรวด เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น สอง ระบบป้องกัน สี่ร้อยหกสิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง เครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบสอง เท่าเดิม โดรน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ขีปนาวุธ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท่าเดิมนะครับ เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบเก้า แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง เพิ่มขึ้น ห้า นะครับ สงครามยูเครนในช่วงนี้เป็นการเดินเกมพันธมิตรมากกว่ารัสเซียเร่งหาพันธมิตรแน่นอนว่าตอนนี้รัสเซียมุ่งไปที่แอฟริกาตอนนี้เรื่องที่น่าจับตามองก็คือประเทศไนเจอร์มีการยึดอำนาจนะครับและคาดว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำคัญของไนเจอร์คือมีท่อก๊าซจากไนจีเรียผ่านไนเจอร์ก็เพื่อส่งเข้ายุโรปเพราะว่าก๊าซตรงนี้แหละครับทำให้ยุโรปเนี่ยไม่เดือดร้อนไม่หนาวไม่อดมื้อกินมื้อเหมือนอย่างที่รัสเซียนี่คาดหวังไว้รัสเซียเลยเข้ามาสนับสนุนให้มีการยึดอำนาจซะเลยนะครับเอาท่อก๊าซนี่เป็นตัวประกันเรียกได้ว่ารัสเซียเอาไนเจอร์เป็นเครื่องมือต่อรองและว่าสิ่งที่น่ารังเกียจคือมีการจัดตั้งประชาชนเนี่ยมาสนับสนุนการยึดอำนาจในไนเจอร์นะครับเอาประชาชนนี้เป็นโล่อีกและที่น่ารังเกียจกว่าก็คือมีการเรียกร้องตะวันตกห้ามเข้ามาแทรกแซงนะครับแต่ว่าไปเชิญรัสเซียกับแวกเนอร์เข้ามาแทรกแซงเอาจริงถ้าไนเจอร์ไม่ยึดอำนาจก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเป็นการหาเรื่องใส่ตัวเชื่อคำยุยงจากรัสเซียการแย่งอำนาจเนี่ยมีอยู่ทุกประเทศอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ของไนเจอร์มันประเจิดประเจ้อเกินไป กำลังฝ่ายไนเจอร์มีแค่หลักหมื่น ส่วนเพื่อนบ้านที่เดือดร้อนอย่างไนจีเรียเจ้าของท่อก๊าซมีเป็นหลักแสน อาวุธเยอะกว่านะครับ หาเรื่องใส่ตัวนี้โดยแท้ เราต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าจัดแน่อยู่แล้วจะรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ มันก็เป็นบทเรียน เชื่อรัสเซียเสียไปแล้วครึ่งตัว และรัสเซียไม่ใช่จะมารับผิดชอบอะไรนะครับ ถ้าตัดท่อก๊าซไนเจอร์ไม่ได้ รัสเซียนี่เจ็บปวด เพราะว่านี่คือความหวังสุดท้ายของรัสเซียแล้วนะครับ